มาเด้อครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มากินข้าวแลงนำกันครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยกับผมบ่าวหน่อยลอยกินครับ มื้อนี้มาแบบค่ำๆ เนาะครับ ข้าวกะข้าวเจ้า หรือว่าข้าวสายนั่นเอง <laughs> โอ้ย ข้าวสวย <laughs> เอาละครับ มื้อนี้มากินกับอิหยังก่อน เฮ็ดเองครับ แต่ว่าชื่อมันบ่มีเนาะ ไปเบิ่งนำที่เพิ่นเฮ็ด เพิ่นบอกว่าอันแกงส้มสายบัวใส่หัวหอย แต่ว่าผมนี่เป็นผัดหัวหอยใส่สายบัว <laughs> มันเป็นรสชาติผัดเลยครับ แบบแซ่บ ซิมเบิ่งก่อนครับ เอาละครับ ก่อนสิลงมือกินกะอย่าลืม ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวหน่อยลอยกินนำนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับ เอานี่สุ ลงมือบาดนี่แหละ มื้อนี้กินข้าวแลงครับ มาเด้อครับพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันครับ ใส่ครับ ผัดหัวหอย เห็นบ่บุล่ะครับ ใส่กับข้าวสวยครับ ข้าวเจ้า ข้าวสวยหรือว่าข้าวเจ้า โอ้ มันสิได้ใส่มืออีกคือเก่าแล้ว โคตรแซ่บเลยว่ะ ไผว่าผัดวันนี้สุครับ ไผผัดสุ สายบัว กรอบๆ หัวหอยจุ๊บ กรุบกรุบ ตักราดได้เลย สุก เขาสิบ่ ไม่กินเบิดเบิดละสุ เขา มาสุ มื้อนี้คือได้มากินกับข้าวเจ้าเนาะ เพิ่นอาจสิถามเนาะครับว่าคือได้มากินกับข้าวเจ้า ข้าวเหนียวเบิดกิน <laughs> เนาะสุ อาจสิมีเสียงรบกวนนิดๆ หน่อยๆ นะครับ ก็อย่าไปถือสา ผักแกล้มก็บ่มีครับ เอ้า เป็นหยังล่ะสุ ผัดใส่กับโหระพา ลืมเอาโหระพาใส่นำเลยสุ ลืมเอาโหระพาใส่นำ หรือว่าอีตู่ไทยบ่เพิ่นว่า คันเว้าผิดเว้าถูกกะขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อครับ <laughs> ลูกอีสานกินข้าวเหนียว แต่มากินข้าวเจ้า รู้สึกเป็นจั่งใดจั่งใดอยู่เลยเนี่ย มาเด้อครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ มากินข้าวแลงนำกันครับผม ผู้ใดมีแนวกินดีๆ ก็เอามาตุ้มมาโฮมกันครับ <laughs> เอามาตุ้มมาโฮมมาแซ่บนำกันเนาะสุ สายบัว เสียงหมอลำ จักข้าวแลง จักข้าวเดิก เอาบักพริกออกให้สุกก่อน เดี๋ยวสูสิถืกลูกโดด อร่อยไหมสุ การันตีความอร่อยจากน้องนิสุ วันนี้พี่เนยไปไหน
อยู่เฮือน
พี่เนยยัง เนยอิ่มหรอบ่
อิ่มแล้ว
เนยกินข้าวกับหยัง
กับอ่อม หมูกรอบ
นิสุมักบ่ มันกรอบมันบ่ ใส่อีสายมันก็น่าสุ อีปลาตักเป็นบ่วะ กินอีสายลองเบิ่ง โอ้ บ่เป็นดอก วันนี้เป็นอาหารที่น้องนิสุถูกใจมาก เพราะเป็นไร อร่อย นิสุอร่อย นิสุแซ่บก็คือ ซอยจุ๊กับผัดเนาะ กับอาหารประเภทผัดๆ ใส่ข้าวคำสุดท้ายไปเลยสุ ต้องหยิบใส่ครับ คันบ่ใส่มือเลยกินบ่แซ่บแท้ๆ ข้าว <laughs> เอาครับ ความแซ่บ ข้าวหมดหรือยัง ใส่มือบัด มา แซ่บ ใส่มือกินยังแซ่บกว่าเก่า มันจะได้รสชาติจาก <laughs> มือไผวะ ได้รสชาติจากมือสุ เพิ่มความนัว เป็นไงเผ็ด เป็นไงตำบักพริกให้ 10 หน่วยพุ่นน่ะ ขโมยของเนสุกันนะ เอ้า แบบแซ่บบ่สุ โอ้ เอ้ยเนยตำบักพริกให้ 10 ลูก 10 ลูกหรือว่า 10 หน่วยนั่นเอง แล้วเอามาผัดครับ เอาละครับ เมื่อกี้ไปกินน้ำมาครับ เผ็ด ออนอนงเพิ่นตำบักพริกให้ 10 หน่วยเนาะครับ แล้วก็เอาไปใส่เป็นผัด มันก็เลยออกการเผ็ดๆ แหน่จักหน่อย ก็เลยครับ สุดท้ายนี่ก็คือเก่าครับ บ่เบิด อย่าลืมครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวหน่อยลอยกิน แล้วก็น้องนิดสุด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามและก็การรับชม บ๊ายบาย